สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับจางหลิงเฮ่อและไป๋ลู่มาเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้นะ ฐานแฟนคลับของจางหลิงเฮ่อนะคะ บางส่วนนะ ได้มีการ ถอนตัวจากการติดตามจางหลิงเฮ่อออกไปนะ ซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เรากลัวที่สุดของดาราทางฝั่งจีนนะ เพราะว่าฐานแฟนคลับเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับดาราทางฝั่งจีน แล้ว แฟนคลับในกลุ่มนี้บางคนยังเรียกร้องให้ทางต้นสังกัดอะ ไปให้ความสำคัญกับดาราศิลปินหน้าใหม่คนอื่นๆ คือเหมือนกับว่า ไม่ต้องมาดูแลจางหลิงเฮ่อและอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเฮ้ยมันก็เกินไปไหมอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ เขาก็เหมือนออกมาเรียกร้องว่าทำไม ทางต้นสังกัดหรือตัวจางหลิงเฮ่อเองหรือไป๋ลู่เองคือไม่ออกมาชี้แจงว่าสรุปแล้วมันคืออะไรยังไง เหมือนเขาไม่ค่อยพอใจแหละในส่วนของตัวแฟนคลับอะนะ แล้วก็ยังบอกอีกว่า เขาอะไม่ได้ปิดกั้นในเรื่องของการที่ทั้งคู่จะออกเดทกันแต่ว่าเขาอยากให้จางหลิงเฮ่อโฟกัสในเรื่องของความก้าวหน้าในอาชีพการงาน เพราะตัวน้องเองอะเพิ่ง จะเริ่มดังขึ้นมา ก็ดูเหมือนเป็นห่วงแหละ มีแฟนคลับหลายคนเชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยยังไม่สามารถออกมาแถลงการได้ เพราะว่าถ้าไป๋ลู่ออกมาแถลงการก็จะส่งผลกระทบต่อจางหลิงเฮ่อโดยตรง แล้วตัวจางหลิงเฮ่อเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะออกมาปฏิเสธได้ เพราะว่าเนื่องจากมีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอ แล้วการปฏิเสธเนี่ยหรือยอมรับเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อ ผลงานเรื่องใหม่ที่พวกเขากำลังถ่ายทำกัน ก็คือเรื่องหนิงอันหลูเมิ่งหรือ The Story of คุณหนิง Palace ซึ่งการที่ถ้าออกมาปฏิเสธเนี่ยก็จะทำให้การสร้างคู่ชิปในฐานแฟนคลับของจีนเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ เราทุกคนรู้กันดีว่าแฟนคลับที่เป็นลักษณะของคู่ชิปนั้นทรงพลังมาก ในส่วนของแฟนคลับจีน กลุ่มคู่ชิปเนี่ยสามารถสร้างหรือทำลายซีรีส์เรื่องนี้ได้เลยนะคะอันนี้เลยเป็นส่วนสำคัญที่หลายๆคนเป็นห่วง และหากตัวจางหลิงเฮ่อยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง มันก็จะส่งผลกระทบต่อเขาในอนาคตที่จะเล่น ซีรีส์ที่เกี่ยวกับรักโรแมนติกอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันการตลาดแบบคู่ชิปอ่ะมันจะต้องเป็นดาราที่ไม่ได้ มีแฟนเป็นตัวเป็นตนจริงๆไงใช่ไหม แล้วก็มีแฟนคลับบางคนที่เหมือนคอมเมนต์ในเชิงลบอะเนาะ ประมาณว่าวันนี้คุณสามารถยืนได้ด้วยตัวเองแล้ว คุณไม่ต้องพึ่งพาแฟนคลับ เพื่อที่จะสนับสนุนคุณแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนน้อยเนื้อต่ำใจอะ พวกเขาไม่ได้ห้ามให้มีการเดทแต่มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมจริงๆแต่ก็มีบางคอมเมนต์ที่สนับสนุนน้องนะ ประมาณว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่คนคนนึงจะ ตกหลุมรักกันนะเพราะเขาก็เป็นแค่คนธรรมดาคนนึง บางคนก็แบบ คุณอยากให้เขาออกเดทตอนอายุเท่าไหร่ตอนอายุ80อะหรออะไรอย่างงี้ เป็นดาราจีนนี่ยากจริงๆเลยทุกคนเอาใจช่วยน้องด้วยนะ